เตรียมนำตัวผู้กระทำความผิดในการฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ด้วยข้อหายุยงปลุกปั่นนะคะ ซึ่งเป็นข้อหาที่ทางคสช.นั้นค่อนข้างที่จะกำชับมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างมาก ซึ่งก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ทั้งหมดมีจำนวน แปด คนจะนำไปฝากขังที่ศาลทหารค่ะ กลุ่มบุคคลที่ถูกดำเนินคดีในข้อหายุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ แปด คน ถูกทหารและตำรวจควบคุมตัวจากมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ไปที่กองปราบปรามเพื่อสอบปากคำ โดยมีพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลผู้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพันเอกบุรินทร์สังประภัยนายทหารพระธรรมนูญเป็นผู้ควบคุมค่ะพนักงานสอบสวนระบุว่าพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้พบว่ามี สิบ คนนะคะ มีความผิดเข้าข่ายยุยงปลุกปั่นผ่านสื่อออนไลน์ โดยมีผู้สั่งการ ผู้จัดจ้าง และผู้ดูแลเว็บเพจ ซึ่งตำรวจติดตามควบคุมตัวได้ทั้งหมด เก้า คน ปล่อยตัวไปแล้ว หนึ่ง คน ขณะที่ผู้โพสต์ข้อความอีก หนึ่ง คนพบว่าอาศัยอยู่ในต่างประเทศค่ะ ขณะที่ทีมทนายความจากศูนย์สิทธิเพื่อมนุษยชนที่เข้ามาประสานงานกับกลุ่มผู้ที่ถูกกล่าวหาเปิดเผยว่าญาติหลายคนร้องว่าทหารเข้าควบคุมตัวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และไม่ยินยอมให้ญาติเข้าเยี่ยม จึงร้องขอตั้งทนายความเองนะคะ เรื่องนี้มีความเห็นจากนายจตุพรพรหมพันธ์พร้อมกับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อและนางธิดาถาวรเศรษฐ์แกนนำนปช.ที่เดินทางไปยังมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด เพื่อขอเข้าเยี่ยมบุคคลที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ แต่ไม่ได้รับอนุญาตเนื่องจากเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดค่ะ ทางนี้มีรายงานว่าหลังจากสอบปากคำนายจตุพรพร้อมกับทีมงานติดต่อขอเยี่ยมกลุ่มผู้ที่ถูกกล่าวหา ก่อนที่ทั้งหมดจะถูกนำไปควบคุมตัวที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน และจะนำตัวเข้าขออำนาจศาลทหารฝากขังในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ